เนี่ยมาขาวเลย
เจอปิ้งใหม่อ่ะ
เอ้าจะเข้าคิ้วเข้าหนังนะเจ๊ ถ้าถ่ายคลิปเจ๊
จ้าหนูมั่งได้ไหมอ่ะ
อย่าเบลอ
จะมี
ทาแป้งก่อนลูก
จะปิ้ง
ลงนะลงนะก่อนลูก
อะไรวะ
โอมจะเสกคาถามหารวย ให้พระมากินกล้วยมันเกี่ยวอะไรกับพระวะ
อะไรอ่ะ
<laughs> นี่แม่มีของมาให้วันนี้เข้ามาอุ้ยแม่จะดูวอลเล่แล้วก็มาส่งอะไรกันจริงจังเลยเนี่ย
ส่งเหรอ
มาส่งนี่ไงกระเป๋ากระโปกอะไรเนี่ยลูก
ปูปูเลยอ่ะ
นี่ แม่จะถามน้องโบสิว่าเหมือนน้องโบไหม
หน่อยอ่ะ
นี่ไงลูก
โอ้
เนี่ย เหมือนน้องโบไหมคะ
จุ๋ย
จ่วยไหมหนูรู้ก่อนสิลูกนี่น้องโบดูก่อนนี่ว่าใช่หนูเปล่า
หนูเลย
เนี่ยใช่หนูไหมเนี่ยลองดูสิคะ
ถ้ามีจ๋ามี่แล้วก็คือหนูเลย
ก็จะแม่นี่ไงใช่หนูไหมคะลูก
ใช่ไง
เอาใส่หนูไปตลาดเนี่ยเผื่อไปวันพระแล้วแม่ก็เอาหนูใส่เนี่ย
ไม่ไปมันไม่ไป ไปวันอื่น
<laughs> เอาแม่จะไปทำบุญที่วัดไงคะลูก ไม่เอา
ไม่ไปหนูไม่อยากไปวัด
ไม่ไปก็ได้ลูกนะไม่ไปก็ไม่เป็นไรแม่ก็ไม่ได้บังคับหนู
พี่นุ่นอยากจะไปวัดหรือเปล่าเดี๋ยวหนูไปหาพี่นุ่นเลย
พี่นุ่นไปไหม นุ่นจ๋า
จิมมี่
นุ่นไปวัดไหมคะลูกนี่ใส่กระเป๋ากันไปเนี่ยค่ะลูก
มีอยากไปวัดนะมี่
คนไหนน้องนุ่นน้องนุ่นจำได้ไหมคนไหนหนูอะ
หนูสวยสวยเลยมี่
นี่คนนี้น้องนุ่นคนนี้คนนี้ คนนี้น้องนุ่นคนนี้น้องนุ่น
นี่
สวยเนาะใช่หนูไหมอะ
สวยเลยมี่
นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นี่คนนี้ก็น้องนุ่นน้องโบอยู่ไหนอะ น้องโบมาหาแม่ก่อนเร็วๆดูกระเป๋าก่อน
ไม่จะทำเขยเหรอ
เอา FC ชอบใจแม่ก็ขายนะคะลูก เนี่ยหนูอ่ะหนูสวยๆกันทั้งคู่เลยเนี่ยแม่ที่แม่ถ่ายรูปวันนั้นไงคะลูก น้องนุ่นนั่งก่อนลูกนั่งคุยกับ FC กับแม่ก่อน
ตัวจริงสวยกว่า
ตัวจริงสวยหรือว่าอยากจะได้กระเป๋าไปใช้
ถ้าเขาอยากซื้อตัวจริงเคยไหม
<laughs> ตัวจริงไม่ขายค่ะอยากจะขายมันก็ไม่ขายตัวจริงให้ไปเลยค่ะ ให้ไปเลย
ไม่ฟรีเหรอ
ให้ FC ไปเลยไอคนนี้กินกุ้งเก่งไอคนนี้ขี้เยอะกินเยอะ
หนูขี้เยอะ
<laughs> ขี้เยอะขี้เต็มกระบะเลยวันๆนะตักกันไม่หวั่นไม่ไหว <laughs> ตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าเล็กตรงนี้ค่ะ มีกระเป๋าลูกน้อยตรงนี้เอาไว้ใส่ปากกาไว้ใส่ มือถือโทรศัพท์ได้แล้วก็มีเป๊กตรงนี้ค่ะ ปิ๊บผ้าแคนวาส สวยนะคะแม่หน่องก็ชอบรุ่นนี้ อันนี้เป็นผ้าลายเม็ดข้าวสารนะคะ ผลิตจากใยธรรมชาติรักษาสิ่งแวดล้อมขนาด16นิ้วคูณ14นิ้ว ค่ะ FC อยากได้ก็พิมพ์มานะคะว่ามีใครอยากจะได้บ้างเนาะเดี๋ยวแม่หน่องไปดูราคาก่อน เผื่อเยอะๆแล้วอาจจะลดได้เนาะขอบคุณนะคะแค่ FC อยากจะสนับสนุนจาเม่ของน้องโบก็แจ้งความประสงค์มาได้นะคะค่ะขอบคุณ FC ก่อนลูกขอบคุณค่ะ อุดหนุนกระเป๋าหนูด้วยนะคะใครอยากได้ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะหนูแลบลิ้นอยู่กับอีนางเครื่องเพชรสีแดงนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้ว จ้าแม่ไปเลยลูกไป